ไปให้พ้น ไอ้หนวดหน้าขยะแขยง ทำไม ทำได้แค่นี้เหรอ ข้าสู้กับเจ้าอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ที่แท้เจ้าก็มีฝีมือแค่นี้ อะไรกัน
ท่านแม่ทัพแพ้
เป็นไปได้ยังไง
อย่าฆ่าข้า ข้ายินดีเป็นทาสของท่านถ้าท่านไม่ฆ่าข้า มันไม่สำคัญ ข้ายังไม่อยากตาย
นายท่าน โปรดทำให้ข้าเป็นทาสของท่าน ข้ายินดีทำทุกอย่างเพื่อท่าน
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือพลัง นี่คือพลังของเทพเจ้า
พวกเจ้าไม่กล้า ข้าไปเอง พวกเจ้าไม่สน แต่ข้าสน หน่วยป้องกันแดนปีศาจมายาไม่เคยยอมจำนน ข้าจะสู้กับเจ้า
ต้วนตายแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย แค่หายไปเหรอ
ข้าไม่กลัว ข้าไม่ใช่คนขี้ขลาด ข้าจะสู้กับเจ้าต่อให้ข้าต้องตาย
พวกมดปลวก โง่เง่า
แพ้อีกแล้ว ทุกอย่างถูกทำลาย ทุกคนตายแล้ว
นั่นอะไรน่ะ
อย่าฆ่าข้านะ ท่านแม่ทัพ
พวกใช้การไม่ได้ ข้าสร้างคนขี้ขลาดอย่างเจ้าขึ้นมาได้ยังไง ทำให้ข้ากังวลนัก แย่แล้ว โล่ที่ทนไม่ไหวแล้ว
ท่านแม่ทัพ
ไม่ต้องกังวล ตราบใดที่ไอสัตว์เลวลมปราณฟ้านี่ไม่ตาย ข้าจะไม่ตาย และไม่น่าจะตาย คนจากทวีปลมปราณฟ้า ไม่อนุญาตให้รุกรานแดนปีศาจมายา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ